Hola Winnies, ¿cómo están? Sean todos bienvenidos a un nuevo video aquí al canal. En el video del día de ahora con una hermosísima recopilación de momentos que no creerían que MewGulf han dicho, hecho. Así que bueno, Winnies, pónganse sus pelucas y disfruten de este video.
ถ้าถามผม ผมก็ยังตอบเท่าเดิมอ่ะ คำตอบก็ยังเหมือนเดิมด้วย
มันจะไม่มีทางเต็มครับ
ใช่
เพราะว่าถ้ามันเต็มเมื่อไหร่แสดงว่าเราหยุดเรียนรู้กันแล้ว ผมรู้สึกว่าการหยุดเรียนรู้กันน่ะ คือต้นเหตุของการเลิกความสัมพันธ์ ผมรู้สึกว่าเวลาเราคบกับใครนานๆหรือว่าที่เขาเบื่อกันเพราะว่าเขาเลิกที่จะเรียนรู้กันเขาไม่สนใจอีกฝั่งหนึ่งแล้วมันคือการเบื่อนั่นแหละ
ใช่
ก็เลยไม่เต็มใช่ไหม
ครับ ก็มี 9.9 9.999 99999 ต่อไปเรื่อยๆ
ตามสบาย
แม้กระทั่งเรื่องการทำบุญก็ ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีแล้วกันที่เราได้มีโอกาสทำบุญร่วมกันครับก็ถ้ามีโอกาสชาติหน้าก็อาจจะได้เจอกันชาตินี้ทำบุญร่วมกันแล้วครับ
อวบอิ่มดีอะไรเงี้ยหน้าแบบหน้าบีบ ไม่น่าจะจูบจะบีบเฉยๆ มา ทำไมหน้าบึ้งแล้วยังหล่อจังเลยครับ คุณกัฟจะไม่มองหน้าพี่หน่อยเหรอครับ เฮ้ยต้องมองหน้าดิ นี่เรานี่ ขนจมูกสวยมากเลยนะครับ ลายหนวดก็สวยนะเนี่ยฮะ หน้าตึงหน้าตึง อะไรติดตาครับ เนี่ย ตาก็สวยนะเนี่ย เนี่ยผม ไม่ได้
เออคู่นี้เป็นแฟนกันเหรอ
มกปฟกครับ อะไรสักอย่างมกปฟก
อะไรนะ
มก
มก
ปฟก MewGulf เป็นแฟนกัน
อ๋อ
เขาเป็นตัวย่ออย่างนี้เหรอ
เขาหมายถึงอันนั้นแหละครับ
อ๋อ
ตลก็
โอกาสร่วมงานมันก็อาจจะน้อยลงแต่ก็เหมือนเดิมครับ
เห็นไหมกราฟเองแอบเห็นแม่แม่เราแบบดราม่าเรื่อง
เห็นเยอะเลยครับใน Twitter ก็จะคิดมากกันนะครับ ก็เอาจริงมันก็เป็นก็เข้าใจเขาแหละครับว่าเขาไม่ได้มาอยู่ในจุดของเราเขาอาจจะไม่ได้รู้อะไรทั้งหมดด้วยเราก็ ก็อย่าคิดมากแล้วกันครับเหมือนเดิมครับผม
ทำงานด้วยกัน
ใช่
Y bueno, Winnies.
แอบรักหรือเปิดเผย
เอาจริงก็ไม่ได้แอบนะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. รักนะครับ
ค่ะทำไมคุณต้องมาพร้อมกันคะฉันไม่เข้าใจ
ก็เป็นคู่กันครับ
อะไรนะ อะไรนะ ตอบว่าอะไรนะ
เพราะว่าเราเป็น mewgulf ครับ
อ๋อ เอ๊ะทำไมพ่อต้องโอบคะทำไมพ่อต้องโอบตรงนี้คะ ให้กำลังใจ อ๋อ แหม่ด้อม waanjaimewgulf อ่ะกลัฟค่ะ
เลยครับ
อ๋อแฟนแฟนไหนคะ
แฟนคลับทุกคนเลยครับผม
ไม่ได้ร้องให้ใครเป็นพิเศษใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ได้ฟังไหมคะได้ร้อง
ฟังเลยครับ
เป็นไงบ้าง
ยังไล่ไปนอนอยู่เลยเมื่อคืน
ใช่ยังบอกให้แกไปนอนอยู่
เออเขาอยากเจอเราเป็นคนสุดท้ายก่อนนอน
ที่เราร้องให้แฟนคลับไม่ใช่เหรอ
ก็ร้องให้เราด้วยไง
เออเราให้เราด้วยแล้วเนี่ยจะถามจนกว่าจะตอบ ต่อถามพี่มิวเลยค่ะถึงเรื่อง
มิวเปิดบ่อยครับ ไม่นะเพราะมีของดีมันก็ต้องโชว์ครับ
เราไม่ห่วงเลยเหรอคะ
เพราะว่าเขาดูเขาก็เอาไปไม่ได้ครับ
พี่ก็ดีใจเหมือนกัน แต่เหมือนนานเลย ความจริงแค่2ซีซั่น
ใช่ และตั้งแต่ที่เราเจอกันมา พี่มิวอ่ะก็ช่วยสอนผมในหลาย ๆ อย่าง ทั้งเรื่องแบบ การแสดงหรือว่าการเจอพี่ๆแฟนคลับอะไรพวกเนี้ยก็ขอบคุณที่แบบคอยช่วยสอนคอยอะไรอย่างนี้ทำให้แบบ เราสามารถทำงานในจุดนี้ได้ดียิ่งขึ้น ก็ขอบคุณจริง ๆ ที่อยู่ด้วยกันมาจนถึงตอนนี้นะครับ
ครับผม พี่ขอบคุณเราเหมือนกันขอบคุณที่ ก็แบบคล้ายๆกัน แต่พี่สอนเราไปมันก็เหมือนแบบ พี่ก็ได้อะไรจากเรามาเยอะเหมือนกัน เรื่องการแสดงก็เหมือนกัน เรื่องแฟนคลับก็เหมือนกัน ก็ ดีใจ ที่ได้มาเจอกันขอบคุณเหมือนกันนะครับ
ยินดีครับผม แล้วผมเนี่ยก็อยากให้พี่มิวเนี่ยแบบ เป็นคนที่ น่ารักแล้วก็คอย ดูแลเอาใจใส่ คอยใส่ใจผม คอยใส่ใจคนรอบข้าง แล้วก็เป็นพี่ชายที่น่ารักอย่างนี้ตลอดไปนะครับ
ครับ อยากให้เราเป็นน้องที่น่ารักแบบนี้เหมือนกัน เพราะนั้นก็จะรอแล้วก็พี่จะรอดูเราเติบโตนะ พี่อยากเห็นเรามีความสุข
เหมือนกันครับ
ตัวนี้เหมือนปลาดึกดำบรรพ์ เหมือนปลาดึกดำบรรพ์ เฮ้ย
แล้วเราจะโตไปด้วยกันนะครับ
รักจริงหรือเปล่า
ทำไมตรงคำว่ารักเธอนี่มันแบบว่าน้ำเสียง
ไม่อยากดูหนังแล้วอะ
ไปดีกว่าจะกลับ
ไปดีกว่าจะกลับบ้านแล้ว
เฮ้ยโอ้โหรุนแรง
นิดเดียวนิดเดียว
กลับวิ่งเข้ามาทันทีพับพับพับ
เฮ้ย
ยังไม่ได้พูดเลยเลย
โอ้โหยกมือไหว้เลย
ขอโทษ
ไปเลยนะอ่ะกลับเราเริ่มกันเลยดีกว่า
มิว ไปดูหนังกันผมอยากดูหนังอ่ะ โอ้พี่มิวครับ พี่มิวครับ พี่มิว พี่มิวผมอยากดูหนังอ่ะพาผมไปดูหนังหน่อยนะ
ไม่อยากดูแล้ว โอ้ย
อุ้มไปเลยเหรอ
เหมือนเด็กไงเหมือนเด็กที่แบบเวลางงแง
จะถามเลยพี่มิว3 ขวบแน่ๆตอนนี้
ไปครับพี่ไปดูหนังกัน
จะยอม
พี่มิวไปดูหนังกันเร็ว
ยอมไหม
ต้องเล่นตัวต่อปะ
เล่นตัวต่อไหมดีนะยังไง
อีกนิดนึงอีกนิดนึงมา
พี่มิวครับไปดูหนังกัน
ไม่อยากดูแล้ว
และอยากทำอะไร
เฮ้ย
อยากกินข้าวหิวแล้ว
โอเคงั้นไปกินข้าวกัน
ไป
ไปดูหนัง
โอ้โห
Todos somos miel, todos somos miel. Ustedes vieron la sorpresa de Gulf, pero fue
ไม่ได้หรอกทุกคน
เปลี่ยนอะไรนะครับ
บอกเรือกัปเขาบอกว่าเรือกัปมิวต้องมา เราไปกัปมิวได้เราดูแลพี่ได้เหรอฮะ
ตัวผมออกจะใหญ่
เราดูแลตัวเองให้รอดก่อนตอนนี้เอาจริง
จริงนะครับ
อะไรนะ
จริงนะครับ
จริงเลยครับ
ก็มาตั้งแต่วันแรกจนถึงตอนนี้ก็น่ารักขึ้นเยอะครับผม
เพิ่มเติมอย่างไร ไม่นะเพราะว่าพี่เขาก็เสมอต้นเสมอปลาย
พาพี่มิวไปด้วยอ่ะเราจะเลือกไปที่ไหน
ที่ที่ผมอยากไปต่างประเทศ
อืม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 
พี่มิวก็เคยไปแล้วครับ จริงๆผมอยากไปสวิตเซอร์แลนด์ครับเพราะว่าบรรยากาศดีแล้วก็แบบ
<laughs> อ่า อ่า
ไม่รู้ว่าผมเป็นคนชอบแบบ ให้อากาศ
อืมอืมอืม
ชอบสูดอากาศนะครับ
อืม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 
ก็อยากให้พี่มิวเขาไปด้วยแต่ว่าเขาเคยไปแล้ว
อ๋อเขาก็ต้องมาโม้ให้เราฟังสิว่าที่นั่นเป็นยังไงบ้าง
ใช่ โม้แล้วครับโม้แล้วว่าเขาบอกว่า
อ่า
สวยจริง
เอ้ยก็ต้องให้เป็นไกด์พาไป
ทำให้ยิ่งอยากไปเลยครับ
เออ อืม
อันเนี้ยคุณว่ากัฟเคยบอกว่าอยากไปสวิตเซอร์แลนด์
ใช่
ใช่ไปสวิตเซอร์แลนด์แล้วกัน
อ่ะ
เพราะว่ากัฟชอบภูเขาไงผมมาเคยไปแล้วนะแต่ไปได้อีกเพราะว่า จริงบรรยากาศสวยจริงสวิตอ่ะ
เออเธอไปกับเขาเราอยู่ไทยก็ได้
เออนั่นแหละ
ถ้า ต่อดีกว่าครับโมเมนต์สุดประทับใจในการทำงาน
กับรักพี่มิวกับรักพี่มิวไหมคะ
รักครับ รักครับ
รักจริงๆเหรอคะ
ครับผม
รักจริงหรือเปล่าครับ
ทำไมตรงคำว่ารักเธอนี่มันแบบว่าน้ำเสียง
Y bueno, Winnies, espero que les haya gustado este video. La verdad es que a mí casi lloro haciéndolo, Winnies. Y es que el amor de mewgulf es algo que definitivamente ambos no pueden ocultar. Y si quieren una segunda parte, no olviden decírmelo en la caja de comentarios y yo felizmente voy a seguir haciéndoles más videos de ese tipo. Si quieren también videos así de brigthwin o de alguna pareja que a ustedes les guste, déjenmelo saber aquí abajito en la caja de comentarios. Y no olviden suscribirse a mi canal, subo contenido de Lechidori. También les dejo siempre en la caja de descripción mis redes sociales, solo por si me quieren ir a seguir. Y nos vemos en otro video para seguir quedando clown. Yo soy P'Majo, bye bye.